เออพี่ฝ้าย
มีอะไร
พี่ยังไม่หายโกรธหนูอีกเหรอ เรามาคุยกันหน่อยนะ
ไม่ต้องคุยหรอก พี่ไม่อยากคุยอ่ะ เธอไม่รู้อยู่แล้วนี่ เธอไม่ผิดหรอก
ไม่ แต่พี่เป็นแบบนี้อ่ะ หนูก็ไม่มีความสุขนะ
เธอไม่มีความสุขงั้นเหรอ แล้วพี่ล่ะ พี่ไม่ยิ่งเสียใจไปกว่าเธอเหรอฮะ ที่อยู่ดีๆอ่ะ น้องสาวแท้ๆของพี่ น้องสาวที่พี่รัก น้องสาวที่พี่เป็นห่วง ยอมเสียสละชีวิตหลายๆอย่างให้ กลับ กลับมาทำแบบนี้กับพี่อ่ะ
พี่ฝ้าย หนูขอโทษ พี่เลิกโกรธหนูเถอะนะ
นี่ พี่จะบอกให้นะเว้ยวุ้นเส้น แกลองคิดว่าแกเป็นพี่บ้างสิ แกจะรู้สึกยังไง
เออหนูรู้ หนูรู้ว่าพี่เสียใจ หนูรู้ว่าพี่โกรธ แต่หนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจเลย ถ้าเกิดว่าหนูอ่ะรู้สักนิดว่าพี่กายอ่ะเขาเคยเป็นแฟนกับพี่อ่ะ หนูก็จะไม่ยุ่งเลย แต่นี่หนูไม่รู้
ฉันถามจริงๆเถอะ ตอนเนี้ยแกรักกายแล้วเหรอ
เออเรื่องนั้นอ่ะมันไม่เกี่ยวแล้วนะพี่
เกี่ยวดิ ฉันอยากรู้ว่าตอนเนี้ยแกรักกายหรือยัง
เออพี่จะรู้เรื่องนี้ไปทำไม
ตอบฉันมาเถอะนาสรุปว่าตอนเนี้ยแกรักกายหรือยัง
เออรัก แต่ว่ายังไงอ่ะ หนูก็จะไม่คบกับพี่กายแน่นอน หนูจะไม่ไปเจอจะไม่ไปหาเขาอีก ยังไงอ่ะ หนูก็จะไม่ยอมทำผิดกับพี่หรอกนะ
แกมั่นใจเหรอว่าแกจะทำได้อะ
มั่นใจสิพี่ หนูจะทำไม่ได้อ่ะ หนูคบกับพี่กายไปอ่ะ หนูคงไม่มีความสุขแน่ๆ ถ้าเกิดว่าพี่สาวหนูยังโกรธหนูอยู่อ่ะ
แกมั่นใจนะว่าแกทำเพื่อพี่ได้อะ
อืม หนูทำได้อยู่แล้ว
วุ้นเส้น วุ้นเส้นออกมาคุยกับพี่หน่อย
เออ พี่ฝ้าย พี่ฝ้ายออกไปคุยให้หนูนะ
อืมได้
เออฝ้ายวุ้นเส้นอยู่ไหนอะฉันอยากคุยกับวุ้นเส้น
วุ้นเส้นเขาให้ฉันออกมาคุยกับนาย
เออฉันอยากจะคุยกับวุ้นเส้นอะฝ้ายตามวุ้นเส้นให้ฉันหน่อยดิ
มีอะไรวุ้นเส้นเป็นน้องฉันมีอะไรก็บอกฉันมา
นี่ฝ้ายฉันรู้นะว่าฉันผิดอะที่ไปชอบน้องสาวเธอแต่มันเริ่มต้นด้วยการที่ฉันไม่รู้นะแต่ตอนเนี้ยฉันกับวุ้นเส้นเรารักกันแล้วนะฝ้ายจะใจร้ายจะไม่ให้เราสองคนได้รักกันจริงเหรอ
แล้วนายก็จะคบกับน้องสาวฉันได้ลงเหรอทั้งทั้งที่รู้ว่าตอนเนี้ยฉันรู้สึกยังไงกับนายอ่ะนายก็จะใจร้ายทำกับฉันได้ลงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝ้ายฉันขอโทษนะก็เราตัดสินใจกันแล้วนี่ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันอ่ะฉันก็เลยจะพยายามเดินหน้าต่อไป
มันได้อยู่แล้วแหละนายจะไปเดินหน้ากับใครอ่ะแต่เนี่ยมันน้องสาวฉันเว้ยมันไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอวะที่ตัดใจจากฉันเพื่อที่จะมาคบกับน้องสาวของฉันเนี่ยนะ
เออก็ฉันไม่รู้นี่นะ ถ้าเกิดฉันรู้ ฉันไม่ทำแบบนี้หรอก แต่ตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นไปแล้วอะ ความรักที่ฉันให้วุ้นเส้นอะมันก็เป็นเรื่องจริง แล้ววุ้นเส้นเองอะเขาก็รักฉันแล้ว ฉันดูออก
แล้วยังไงอะ แล้วฉันอะความเสียใจของฉันมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอฮะตอนนี้ฉันเสียใจเล่นๆเหรอเนี่ย นายมาทำดีกับฉัน ทำเหมือนว่ายังรักฉันอยู่ แต่อยู่ๆรู้ตัวอีกทีอะนายก็ไปคบกับน้องสาวฉันเนี่ยนะ นายไม่คิดบ้างเหรอวะ ว่าฉันจะเสียใจมากขนาดไหนอะ
แต่ ฝ้ายขอเถอะนะ อย่ากีดกันความรักของเราเลยอะ
ฉันไม่ได้กีดกัน แต่วุ้นเส้นอะเขาบอกฉันว่าเขาอะจะไม่คบกับนายแล้ว
เออก็เพราะเธอไง
ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ถ้าวุ้นเส้นเขาอยากจะคบกับนายอ่ะ ฉันก็ตามใจวุ้นเส้นอยู่แล้ว แต่เพราะว่าวุ้นเส้นอ่ะเขายังรู้ไงว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ไม่จริงอะ
จริงค่ะ
เออวุ้นเส้น
จริงค่ะพี่กาย หนูอ่ะจะไม่คบกับพี่หรอก
เออวุ้นเส้น ไม่เห็นต้องพี่แคร์อะไรเลยอะแค่เราสองคนรักกันก็พอแล้วไม่ใช่หรอ
พี่กายคะ มันก็จริงอยู่นะคะ ที่ความรักอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะ แต่การที่เราจะคบกันอ่ะ อยู่ด้วยกันอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่อยู่ท่ามกลางของคนรอบข้างนะคะ หนูจะคบกับพี่ได้ไงอ่ะ ถ้าพี่สาวหนูจะต้องเสียใจ ถ้าเกิดว่าหนูต้องทะเลาะกับพี่สาวหนู หนูจะมีความสุขกับพี่ได้ไงอ่ะ ถ้าเกิดว่าพี่สาวหนูยังเสียใจอยู่อ่ะ หนูทำไม่ได้หรอกค่ะพี่กาย
เนี่ย เห็นไหม เธอเห็นหรือยังอะสรุปแล้วทั้งหมดอะมันก็เพราะเธอไงเพราะเธอไงฝ้าย
โทษฉันเนี่ยนะ
เพราะเธอนั่นแหละ ตอนนี้ฉันรักเธอมากๆเธอก็มาทิ้งฉันไปฉันก็รอเธอมาตั้งหลายปีจนได้พบกันเธอก็บอกว่าให้เป็นแค่เพื่อนพอฉันพยายามตัดใจให้เป็นแค่เพื่อนกับเธอพอฉันเจอคนใหม่ ฉันมีรักครั้งใหม่เธอก็มาเป็นคนพังมันอีกอะ
แล้วทำไมมันต้องเป็นวุ้นเส้นด้วยเล่า คนอื่นไม่ได้เหรอ
แล้วทำไมจะเป็นวุ้นเส้นไม่ได้อะ <laughs> วุ้นเส้นอาจจะเป็นน้องเธออะ แต่วุ้นเส้นอะ ก็เป็นคนที่ฉันรักเหมือนกันน่ะอยู่ๆเธอจะให้ฉันวิ่งหนีไปจากคนที่ฉันรักงั้นเหรอ
พอได้แล้วค่ะพี่กาย
วุ้นวุ้นเส้น
พี่กาย หนูตัดสินใจแล้ว
แค่ได้รักเธอ
หนูขอเธอนะคะ
ก็ดี
ต่อจากเนี้ยพี่อะอย่ามาทำให้ชีวิตพวกหนูสองคนอะต้องพังไปมากกว่านี้เลย
แค่ ไหน
วุ้นเส้น
ต่อจากนี้ไปอะพี่กายอย่ามาหาหนูอีกนะคะ
เคียงข้างกัน
ก็ได้
คงเป็นแค่ฝัน เรามันแค่คนธรรมดา ธรรมดา ไม่มีสิทธิ์จะรักนางฟ้า
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปโอนี้ผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยกันนะ โอ้ยนี่ เลิกร้องไห้ได้แล้วไหม
ก็ นิดหน่อยอ่ะ
อะไรกันวะไม่เหมือนวุ้นเส้นที่ฉันรู้จักเลยเนี่ยวุ้นเส้นที่ฉันรู้จักมันต้องไม่ร้องไห้สิ
เฮ้ย ไม่น่าลองมีความรักเลยว่ะรักครั้งแรกอ่ะมันก็เจ็บซะแล้วอ่ะ
ก็ เธอดันไปรัก ใครก็ไม่รู้นี่นะก่อนจะรักใครอ่ะทำไมไม่ดูดีๆก่อนนะลองมองดูดีๆบ้างดิบางทีอ่ะมันอาจจะมีคนที่ชอบเธออยู่ก็ได้นะที่เขารอเธอมาตั้งนานอ่ะที่เขาคอยระหวังดีกับเธอคอยช่วยเหลือเธอคอยอยู่ข้างเธอบางทีเขาคนนั้นอาจจะอยู่ใกล้เธอมากๆเลยอ่ะ มากจนเธอไม่ยอมมองเห็นเขาสักทีทำไมเธอไม่ลองมองดูดีๆบ้างล่ะ
พอแล้วล่ะฉันไม่มองใครทั้งนั้นแหละ
เออเดี๋ยวคนดีวุ้นเส้นเอ่อลองคิดดีๆก่อน
อืมฉันคิดดีแล้ว ถ้ามีความรักแล้วมันจะเจ็บขนาดนี้อ่ะไม่มีดีกว่าว่ะ
เออ แต่ว่า
เฮ้ย ความรักนี่มันยากจังเลยเนาะ กว่าจะหากันเจอ กว่าจะรักใครสักคน กว่าจะลงตัวทุกอย่าง ความรักแม่งโคตรยากเลยว่ะ
นี่ เธอรักเขาไปมากขนาดนั้นแล้วเหรอเนี่ย
ก็ เขาเป็นรักแรกเลยนะเว้ย มันก็ต้องรักมากเป็นธรรมดาไม่ใช่หรอ ฉันเคยดูหนังมานะ เขาบอกว่ารักแรกอ่ะมันก็ต้องเจ็บเสมอนี่ มันก็จริงอย่างที่เขาบอกจริงๆด้วยอ่ะ มัน โคตรเจ็บปวดเลยว่ะ
เออ อืมอืม รักแรกแม่งโคตรเจ็บปวดเลยเนาะ
นี่แกจะร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็ก็ฉันอินกับเรื่องของเธอไง
ไม่ต้องร้องแล้วนะฉันอ่ะจะพยายามผ่านไปให้ได้ แม้จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามอ่ะ
วุ้นเส้น
เอา นี่ มีอะไร โทรนัดพี่มาทำไมเนี่ย
เออ ผมขอบอกตรงเลยนะ ผมชอบวุ้นเส้นอ่ะ
เออชอบวุ้นเส้น
อืม ชอบมานานแล้วด้วย ชอบมานานมากๆชอบมาก ไม่อยากให้วุ้นเส้นไปเป็นของใคร
แล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะ ก็ไปบอกวุ้นเส้นสิ
พี่ก็รู้นี่ ว่าตอนเนี้ยในใจวุ้นเส้นน่ะ มันมีใครคนอื่นได้ที่ไหนกันเล่า มันมีแต่เจ้านั่นน่ะ
เออแล้วยังไง
<laughs> ผมต้องการให้เจ้านั่นน่ะ มันออกไปจากชีวิตวุ้นเส้นให้ไกลที่สุดแล้วเดี๋ยวผมอ่ะ จะเป็นคนดูแลวุ้นเส้นเองผมจะทำให้วุ้นเส้นน่ะ รักผมไม่ได้แต่ถ้า ยังมีไอ้หมอนั่นมาคอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆวุ้นเส้นน่ะ วุ้นเส้นก็อย่าลืมมันไม่ได้สักทีเพราะอย่างนั้น เพราะอย่างนั้นเราต้องจัดการมันให้เด็ดขาดทำให้มัน ออกไปจากชีวิตวุ้นเส้น
แล้ว แกจะทำไง
พี่เองอ่ะ ก็ไม่อยากเห็นไอ้หมอนั่นอ่ะ มาคบกับน้องสาวพี่ใช่ไหมล่ะ
เออเรื่องนั้นมันก็แน่อยู่แล้ว แต่จะให้ฉันอะไปฆ่าคงฆ่าคนอะไรอะฉันไม่ทำหรอกนะเว้ย ฉันไม่ได้เลวขนาดนั้น
ผมก็ไม่ทำหรอก แต่สิ่งที่ผมอยากจะขอให้พี่ร่วมมือกับผมอ่ะคือการช่วยกัน ทำให้หมอนั่นอ่ะไปไกลจากที่นี่ ไปไกลจากวุ้นเส้น
เออถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงขั้นติดคุกติดตารางอ่ะฉันก็พร้อมจะช่วยแกว่าแต่แกนัดฉันมาขนาดนี้พูดมาขนาดนี้อ่ะแสดงว่าแกมีแผนแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม มีเรียบร้อย
แผนของแกมันยังไงล่ะ อย่าชั่วกันไปนะเว้ย
<laughs> ผมไม่รู้หรอกพี่ว่ามันชั่วเกินไปไหมอะ ขอแค่มันอะ ทำให้หมอนั่นออกไปจากชีวิตวุ้นเส้นได้ แค่นั้นก็พอ